ใส่ไปยืนอยู่นอกนะเว้ยคือกูบอกหันเจอนะ
ตีตีสำเมื่อยเนาะ
ตีกันอยู่ข้างหน้ามึงกูอยากกูตายก่อน
อ่ามาจับจับจับอ่านัวมานัวมา
มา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  กติกาให้โซคำกันนี่
ถ้าสงครามกูเห็นตีกูเหือนลี
เออมามามาอย่าบอกบักอันนี้มามา
ถ้าคุณมีหีโปรดหนีผมไป
มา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 ตกร่วมกัน
เอาเนาะ
มาพร้อมมั้ย
มือนี้บัดเนื้อกับบัดไดมากันเนาะตีกันหยาน้องสาวเนาะมือเนาะสนะแม่นได้น้องสาวบ่สนะแม่นอันนั้นออกกลางข้างเนาะอ๋อมือนี้เพิ่น
ไป ดันเข้าไปลูกเงิน
เพิ่นหยาตีกันหยอดหยาดกันปรุงถ่อมเนาะ
ดันเข้าไปเออ รถได้เออ
มื้อหนึงปรุงใส่น้ำตาลมื้อหนึงปรุงใส่เย็นๆมันบ่แซ่บเนาะก็เลยตัดใจกันนิดนึงมันบ่อยากคักปานใดก็เลยหยาดกันตีอันนี้
เออ เออสละ เดือดนั่นแหละ
ปรุงน้ำกระท่อมนี่
เออ
เออเย็นๆใจเย็นๆ
เออโยกไปแล้วเงิน
เอาเอามึงสิได้ปรุงอยู่ดอกท่อมมื้อนี้เอาอย่าอย่าหยาดกันหลายปรุงท่อมกะ
โยกไว้โยกไว้ โยกไว้เออสละโยกไว้โยกไว้เงินโยกเออ
งัดขึ้นนะนัดงัดขึ้นนะนัดงัดงัดขึ้นนะ
เออโยกนั่นแหละเออ
ตอนมันลงมึงเล่งคักๆอ่ะเอ
โยกไว้โยกไว้ โยกไว้เอ้อมาถือดอก
ย งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นเอ้ย
ไปหมุดเข้าไป
เอา
หมุดเข้าไปเออสละ
<laughs>
สละ
มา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 เอ้ย
เออ มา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 เอาไปสละสละ
โฟกัสเสือเนาะโฟกัสเสือเนาะบักฮานี่เนาะ
หักลาย โยกไว้โลดโยกไว้โลด
เอ็ดเอามือนี้สิได้ญาติกันปรุงน้ำกระท่อมเนาะสรุปมือนี้
โยกไว้โยกไว้ อย่าโยกไว้โลด
มือนี้สิได้ใส่เย็นๆหรือสิได้ใส่น้ำตาลสดเนาะมือนี้เนาะ
เอา โยกกระถอยโยกกระถอยเออเออ
มือนี้ได้ใส่เย็นๆหรือน้ำตาลสดเนาะเสือเจนางนี่
โยกไว้เออโยกไว้
เย็นๆเนาะมอสซังแม็กนี่น้ำตาลสดเนาะนี่เสือซังแม็กนี่น้ำตาลสดได้นี่
โยก เออเดี๋ยวนั่นละ
เอาใส่บัก
โลด
เจนางก็เดินในที่ไปบักนี่คนกูเมื่อยแล้วมอนี่ย่างในที่ละเอ
โลด โยกเออเข้าไปดันเข้าไปเออเออสละ
อย่างในที่ละเออเว้ยถ่าแตะคนกูย่างเว้ย
เออ
โอ้
กักลายกักลาย
เอ็ด
เออกักลายเออมันทงมาถือดอกโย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 ก
โย งัดงัดเอ้ย
โยก เออดันเข้าไปเออ
ย่างในที่ไปเสือเจนางนี่เว้ยถ่าแตะคนกูย่างเว้ย
เออโยกเข้าไปเงิน
เออแล้วมันเจ็บ
ต
โยกไว้โยกไว้
มันขึ้นนะเอีอก็มันขึ้นเจ็บละ
มันสูงมาถือดอก
งัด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 เอ็ดเอ็ดเอ็ดน้ำเอ็ดเอ็ดเอ็ดในตาน้ำตาลสดดืดอันนี้เนาะเออ
ไอ้มัน เออ โยกเออนั่นละ
มันได้เรื่องกันนี่
เออเออ
น้ำตาลสดกับเย็นเย็นเนาะเอาเอาเอาน้ำตาลสดเย็นเย็นเอา
เออ เออเออ
น้ำตาลสดได้แล้วน้ำตาลสดได้แล้วเย็นเย็นอย่าย่างออกทางที่เย็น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 ย่างเข้ามาเย็นเย็นย่างเข้ามาโอ้น้ำตาลสดใส่เนาะ
เอาไป ดันเข้าไป ไปโลด ไปโลด ไปโลดดันเข้าไปโลดเออ
เออน้ำตาลสดใส่เออเจนางสวนอ๋อ
ดันเข้าไปโยกลบในตีเลย
อ๋อ อ๋อ
โยกเข้าไปนะ
น้ำตาลสดใส่น้ำตาลสดใส่เนาะเอาเอาหมอหมอเย็นเย็นอยากมีอาการเอา
เอ อ โยกลบโยกเออเออสวย
เอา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 เอ็ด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 เอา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 ตาสดกับเย็นเย็นเนาะเอาเย็นเย็นสวนเข้าไป
ไปโลด เมื่อยแล้วนั่นเมื่อย